สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาเที่ยวที่งานดอกไม้งามเมืองหนาวนะครับ ที่จังหวัดเชียงราย ผมกำลังนั่งอยู่กับ คุณพี่อะไรนะครับ
ชื่อเสา
ชื่อเสานะครับชาติพันธุ์ดารา
พันดาละอ้างค่ะ
อ้างนะครับดูภาพที่เขาโชว์นะครับ สวยมากนะครับ นี่กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ค่ะ กำลังทอผ้าถุงที่ใส่นี่แหละค่ะ
นี่ที่ใส่อยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นผ้าฝ้ายใช่ไหม
ค่ะ
ผืนหนึ่งนี้จะใช้เวลานานไหมเนี่ย
ใช้นานค่ะประมาณ4-5 วันกว่าจะเสร็จอะค่ะ
อ๋อ
มันทอยากมากเลยค่ะ
ครับเป็นผ้าฝ้าย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาย้อมสี
ใช่ค่ะ
สีธรรมชาติหรือว่า
สีธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะ
สีธรรมชาตินะครับแล้วก็มาแล้วก็ถึงมาตัดเป็นรูปแบบรูปทรงอะไรต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ชาติพันธุ์นี่ดาราอ่องนี่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่อำเภอแม่สายค่ะบ้านโป่งหมู่
อยู่
8
แม่สายบ้านโป่ง
อำเภอค่ะอำเภอแม่สาย
อำเภอแม่สายนะครับ
ค่ะ
บ้านโป่ง มีชนเผ่าเนี่ยมีเยอะไหมฮะ
มีเยอะอยู่ค่ะมี
ครับประมาณสักกี่พันคน
140หลังคาเลยค่ะ
140หลังคาเป็นหมู่บ้านในอำเภอแม่
หมู่บ้านใหญ่เลยค่ะ
ครับครับ เอาอยากให้ชวนพี่น้องของเราที่ไม่ได้มาเที่ยวงาน ดอกไม้เพื่อที่อยากจะมาเที่ยวในงานนี้มาเที่ยวหรือว่าจะไปเที่ยวที่บ้านไงครับ
ไปเที่ยวที่บ้านก็ได้ค่ะ
บ้านอยู่ที่
ที่บ้านโป่งหมู่ 8อำเภอแม่สายค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับไม่ได้มาเที่ยวไม่ต้องอิจฉาผมนะครับเพราะว่าวันนี้ผมเดินทั้ง17เผ่านะครับก็จะได้ไปสัมผัสกับสาวสวยแต่ละเผ่านะครับวัฒนธรรมของชนเผ่าดาละอัง อ่านว่าไงนะดาละอัง
ดาราอ้างค่ะ
ดาละอังเป็นชนจีนไหมพูดภาษาจีนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเป็นดาราอ้างนั่นแหละค่ะ
เป็นดาละอังโอ้โหนะครับ
เป็นคนเขาค่ะ
ครับครับ
คนไทยใหญ่เขาจะเรียกปลาลองนั่นแหละค่ะแต่
อ๋อปะลอง
ใช่แต่จริงๆแล้วคือดาราอ้างนั่นแหละค่ะ
ดาละอั้งหรือปะลองมาผมอยาก
ค่ะอันเดียวกันละค่ะ
ครับ ครับครับโอเคครับ
ค่ะ